อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่บ้านไร่ป่าช้างนะครับ ตำบลไร่กระท้อนนะครับอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สวัสดีครับลุงหนูครับ
ครับ
อ่าลุงหนูตอนเนี้ยก็คือท่านแต่ตอนนี้ที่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 บ้านตอนนี้ก็คือมี
ที่บ้านก็มีแค่วัวเทียมเกวียนเทียมไทย
วัวเทียมเกวียนเทียมไถอ๋อเออแล้ววัวเทียมเกวียนเทียมไถนี่ ทำมานานเนี่ย
ก็นานแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ที่จริงแล้วมันมันมาตั้งแต่ผมเพิ่งเกิดตั้งแต่รุ่นปู่ย่าพ่ออะไรมา
แล้ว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 วัวลานได้เล่นไหมวัวลาน
วัวลานก็เล่น
ก็เล่น แต่แต่แต่มันเน้นมาทางวัวเทียมเกวียนเทียมไถ
เล่น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็พอเราอายุมากเข้าเรายังประเภทวัวลานเราก็
ก็คือเลิกไป
เราเราก็ต้องหยุดดูเด็กเขาเล่นกันเพราะว่า
อืม
เราจับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้นี่มันวัวเดินอะแต่ว่าวัวลานมันต้องวิ่งกวดต้องอะไร
ครับครับ อืม
ต้องวิ่งจับก็ปล่อยให้เด็กเขาไป
อืมแล้วตอนนี้วัวไอ้ลุงหนูนี่มีวัวเทียมเกวียนกี่ตัว
ผมมีวัวใหญ่สี่
วัวเทียมเกวียนอะไรรุ่นใหญ่เป็นรุ่นใหญ่ใช่ไหม
ครับครับรุ่นใหญ่เต็มหนุ่มอยู่สี่ตัว
แล้วแล้ว รู้ไหมประวัติการ เล่นวัวเทียมเกวียนนี่มันมันมันมีการประกวดมานานไหม
มันมีมาตั้งแต่ก็ตั้งแต่ผมยังไม่ได้เกิดอ่ะนะ
เออก็มีมานานเหมือนกัน
ตั้งแต่ผมยังไม่
โอ
สมัยบรรพ้บุรุษ
ได้ มันมันเป็น
อืม
ใส่ไว้ทำกิน
ประเพณีบรรพบุรุษของของ
เออมันมันวัว
คือเป็น
ของเมืองเพชรละว่างั้น
ก็ใส่ไว้ทำกินแต่ดั้งเดิม
ก็คือเป็นประเพณีของเมืองเพชรนั่นแหละ
ครับครับ
ที่มีการประกวดไอ้พวกวัวเทียมเกวียน
สมัยก่อนก็วัวไถนา
วัวไถนา
ไถนาแบบไถทำกินอ่ะทีนี้พอยามว่างเป็นฉลากกฐินอะไรตามวัด
อืม ครับครับ
มางานเป็นงานเสริมของวัดให้ดูมัน
ครับครับ
พรรคพวกมันเยอะก็ มารวมกันเป็นสนุกไปอะไร
คือตัดเป็นวัวเทียมเกวียนไป
อ่า จัดจัดเป็นวัวเทียมไถนาก็ประกวดกันแบบว่าของใครเดินสวยเดินอะไร
อื
ก็ให้เป็นรางวัลแบบ
ม
มีที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรก็ว่ากัน
อืมก็มีรางวัลกันไป อ๋อแล้วแล้วแล้ววัวเทียมเทียมเทียมเกวียนเนี่ย เรียกวัวเทียมเกวียนสวยงามใช่ไหมชื่อจริงๆเลยนะ
ครับครับครับ
อืม
เตรียมเตรียมแบบสวยงาม
อืมแล้วแล้วแล้วเขาเกณฑ์การตัดสินนี่เขาดูตรงไหนครับ
ไม่ใช่ มันเขาก็ดูแบบของใครเดินสวย
ลุงหนู
เอ่อวัวสวยพร้อมเพรียงกัน
อืม
สีสันได้กันเขาข้างเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมเขาจะดูวัวด้วยแล้วดูเกวียนไหม
แล้วก็ ไอ้ไอ้เกวียนเนี่ยธรรมดาเขาก็ไม่ได้ให้ดูนะ
อ๋ออ๋อเกวียนธรรมเดีย ก็ก็ก็เป็นส่วนประกอบไปเฉย
ส่วนประกอบแล้วก็
เออแต่แต่เขาแต่เขาจะดูจริงคือดูวัว
เขาเน้น
ดูท่าเดินของวัว
เขาเน้นไม่ให้ชนธงไม่ให้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีธงปักสองข้าง
วัวเทียมเกวียนเนี่ยนะ
ของ ของใครเดินสวยไม่ชนธง
อื
อะไรเงี้ยอย่างวัวเทียมไถก็เหมือนกันนั่นแหละ
ม อ๋อหลักการเหมือนกันเลย คือที่ผมไปเห็นเขาประกวดผมเห็นเฉพาะวัวเทียมเทียมไถไง แต่ก็คือสนามเดียวกันเลยเวลาเขาประกวด ก็คือหลักก็จะมีธงตามห้ามห้ามชนห้ามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อ๋อครับครับอย่างเกวียนก็อาจจะปักธงกว้างกว่า
อืม เพื่อให้เป็นรูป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 ของสำหรับเกวียนผ่านได้
เพราะว่าเออ ครับ เพราะว่าอันนี้กว้างกว่าไถนี่นะ
ครับครับครับ เออแล้วแล้วที่ที่นี่ก็มีทำเกวียนด้วยใช่ไหม
ครับ
ทำเกวียน ถ้าใครสนใจที่จะมาติดต่อขอซื้อก็
ครับครับได้
ติดต่อ ได้เลย มีมีคนที่อื่นมาซื้อไหม
ก็มีมี
จังหวัดไหนบ้างที่มาซื้อ
เหมือนกันแถวนี้ก็มีราชบุรี
ลาดลี
เมืองกาญอะไร
อืมแล้วนอกเหนือจากนี้ภาคอื่นเนี่ย
ภาคอื่นก็ยังยังนะยังไม่เห็น
ภาค ภาคอื่นยังไม่มีใช่ไหม
มีก็ก็หัวหินคุยถ้าไปทางเมืองไทย
พวกนี้เขาซื้อไปซื้อไปทำอะไร
มัน
ส่วนใหญ่ที่เขาซื้อไป
มันเขา
ไปประดับหรือเอาไป
เขาแถวเมืองกาญเขาก็ซื้อไปเทียมวัวเนี่ย
เอาเทียบว่าเหมือนเราอย่างเงี้ยใช่ไหม
เขามาเล่นถึงกัน เขาก็มาพอเชิญเขา
อืม คิดว่าซื้อไปประดับเป็น
ไอ้ที่ประดับก็
มีเหมือนกัน
อย่างเขาเอาไปตั้งร้านกาแฟ
เอออะไรเงี้ย
ร้านอาหารอะไรมี
มีเหมือนกันใช่ไหมแต่เขามีสั่งมาเหมือนกัน
ก็เขาเคยมาซื้อเมื่อไหนนี่ร้านอาหารหัวหินเขาก็มาซื้อไปสองเล่ม
เล่มเล่มเท่าไหร่ครับที่ที่ว่า
มันแล้วแต่ไม้แล้วก็แล้วแต่สวยหรือไม่สวยอย่างของเก่ามา ประกอบใหม่มาทำใหม่อะไรนี้ก็
อย่างอย่างอย่างตัวนี้ที่อยู่ของผมจะประมาณเท่าไหร่
ก็ถูก อ๋ออย่างนี้ก็ต้องมีห้าหมื่นขึ้น
ห้าหมื่นทั้งไอ้ลำเล่นเป็นเล็กนี่นะโอ้ยตาย เอาเรื่องกันนะราคานะครับเอาเรื่องเนาะ
<laughs> เอาเมื่อก่อนนี่แค่ไม่กี่เอ่อไม่กี่บาทอะเมื่อก่อน
เออ คุณนี่เขาเรียกว่างานฝีมือเนาะ
ก็ ก็ก็ก็คนใจไม่เย็นก็ไม่รักก็ไม่ทำ
เป็นงานฝีมืออะ อืม ใช่ อืม
อย่างนั้นยังเป็นหมื่นแล้ว
ที่ไหนครับ
คันไถ
ไถ คันไถเนี่ยเหรอนั่นนะครับ
นั่นที่ใส่นั่นแหละนั่นชุดหนึ่ง
อืมวันนี้อันเป็นหมื่นเท่าไหร่ใช่ไหมพวกนี้
ครับครับชุดหนึ่งยังเป็นหมื่น
โอ้แพงเนาะผมคิดว่าประมาณเต็มที่ก็พันสองพันเป็นหมื่น <laughs> เออ โอ้เนาะอย่างตัวนี้ก็น่าจะอันนี้ห้านั่นนั่นเท่าไหร่
ก็ก็สูสีกันนะก็ไอ้นี่ห้าหมื่นกว่าไอ้นี่ก็ประมาณหกหมื่น
หกหมื่นแพงมาหน่อย
มันมันชิ้นส่วนมันเท่ากัน
อย่างอย่างแต่แต่ขนาดมันนะ
แต่ขนาดขยายขนาดให้ใหญ่ให้เล็ก
เสียขนาดมันใหญ่ก็น่าจะแพงกว่าสัก หมื่นกว่าบาทนิดเดียวเองเล็กน้อยเนาะ
มันก็แพงกว่าเล็กน้อยครับ เพราะว่าต้องเหลาเท่ากันอ่ะคือชิ้นแต่ละอัน
อืม คือมันชิ้นเท่ากันแต่ขนาดมันยาวกว่ากัน
ครับ ครับ
อืมมันทำยากมันเล่มหนึ่งนี่ใช้ทำนานไหมใช้เวลาทำนานไหม
ถ้าไม้ไม่มีก็ก็เป็นเป็นเดือนนะนะประมาณเดือน
เมื่อ เป็นเดือนน่ะถึงได้เล่มหนึ่งเนาะ
ถ้าใครมาขอซื้อก็
ผมบอกเบอร์โทรศัพท์ท่านผู้ชมหน่อย
อ๋อ เบอร์เบอร์ของผมก็เบอร์อะไรเบอร์ศูนย์แปดห้าสองหกสอง เก้าห้าเจ็ดแปด ลุงหนู
ลุงหนู ลุงหนูนะครับ บ้านไร่ป่าป่าช้างอ่าบ้านไร่ป่าช้าง
ไร่ป่าช้าง
ครับเดี๋ยวให้ให้ลุงหนูพาชมเกวียนนะครับเกวียนตัวนี้มีตัวนี้เกวียนก็คือ เล่มเล็กอะเนาะ
ครับครับ
คือเล่มเล็กเป็นใช้สำหรับ อ่าใช้กับวัวเล็กเนาะ
ครับ
อ๋อ นี่ใช้กับวัวเล็กนะครับมันก็เป็นเกวียนเล่มใหญ่
เรื่องใหญ่เรื่องวัวใหญ่
วัวใหญ่เนาะ แล้วก็ราคาก็ตามที่บอกเมื่อกี้
ครับ
ประมาณห้าหมื่นหกหมื่นนะครับ แล้วก็จะมีไถ นะครับไถที่ทำขายอยู่ตอนนี้อะเนาะ
ครับ
ไถนี่ เล่มหนึ่งนี่ทำนานเป็นไถเนี่ย
ไถก็ ประมาณอาทิตย์ก็ได้ถ้ามีไม้อยู่ครับ
ไถนี่นะ ส่วนส่วนใหญ่ใช้ไม้อะไร
ไม้สมอ
ไม้สมออ๋อ ครับเดี๋ยวให้ลูกหนูพาไปดูวัว วัวที่เทียมไถ อ๋อตกใจ
เหรอเหรอเหรอ
นี่คือคอกวัว สำหรับไว้เทียมเกวียนเทียมไถสวยงามแล้วครับ
ครับ
ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่ที่ใช้เทียมก็คือรุ่นใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ครับครับรุ่นใหญ่
อ๋อรุ่นใหญ่ก็มีมีสองตัว
มีสี่ตัว
อ๋อสี่ตัว
คู่คู่ดำคู่หนึ่ง
คู่ดำคู่หนึ่งแล้วก็
แล้วคู่สีนวลคู่หนึ่ง
อื ม แล้ว วัวพวกนี้เนี่ย เราเราซื้อมาตอนตอนตอนเล็กหรือตอนโตนะคนนี้
นี่นี่ซื้อตอนเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
เหรอ
ซื้อ
ซื้อซื้อมาเราเราไปคัดยังไงเวลาเราคัดพันธุ์เอามาเอามาเตรียม
ก็ ก็มองว่า ลักษณะมันสวยๆก็ซื้อ
อ๋อเหรอ เราไปดูที่บ้านเขาหรือว่าไปดูตามงานตามอะไร
ดูที่บ้าน
เราไปดูที่บ้านอืม แพงไหมซื้อพวกวัวพวกนี้
ก็แพงเหมือนกัน
ตัวเท่าไหร่
ก็ตัวก็สี่ห้า
ถึงแสนไหม
ไม่ไม่ผมซื้อไม่ถึงก็สี่ห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่นอ๋อมันแค่บึ มันไม่ใช่วัวลานนะวัวลานจะแพงเนาะ นี่นะครับ เป็นวัวคู่เทียมเกวียนเทียมไถ นะครับ นี่ก็ ตัวดำอีกตัวหนึ่ง นี่ก็รุ่นใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใหญ่เท่ากัน
อืม นะครับเมื่อกี้ก็ให้ลุงหนูพาไปดูเกวียนนะครับแล้วก็ไถ นะครับที่ใช้สำหรับการประกวดเทียมเกวียน วัวเทียมเกวียนสวยงามแล้วก็วัวเทียมไถสวยงาม ก็ในช่วงสุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณลุงหนูมากๆนะครับที่ให้โอกาสทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทยมาทำการ ถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับ วัวเทียมไถวัวเทียมเกวียนสวยงามนะครับ ขอบคุณมากครับลุงหนูครับ
ครับ
สวัสดีครับ